กันเลยจ้า รักแบกเขา บ้านพ่อวาดปลูกไว้เต็มเลยนะเนี่ยแบบนี้ ของเราจะเจอนี่เลย สวย ก็จะมีคาเฟ่อยู่ในนี้จ้ะ คาเฟ่
กินชาครีม ไม่เอาเลย
มีน้ำอะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่ง
มาดูที่มีน้ำอะไรบ้าง ลูกดื่มอะไรกัน
สั่งชาครีม
ชาครีมไม่เอาละ เอามอคค่าดีกว่า ไม่มีชาเขียวมัทฉะลาเต้ไม่มีเนาะ
ก็นี่ไงมี
มัทฉะลาเต้
อ๋อขอบคุณครับแล้วก็มัดจำที่ผู้หญิง
ร้อยหนึ่ง
อ๋อร้อยหนึ่งเนาะ
อุ้ย
เอาเอาด้วย อะไร ไม่เอาอ่ะชาครีม ครีม
เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้บ้าง มุมนี้เขามีอะไรบ้างโอ้ที่นั่งเยอะอะ บรรยากาศชิวๆอุ้ยมีปลาด้วย มีปลาด้วย ปลา ปลาตัวเบ้อเร่อเลย พริกเห็นพริกป่ะ เห็นพริกไหมพริกต้นพริกนะ อู้ว้าว มาถูกที่แล้ว เย้ <laughs> อืม อู้ว่า สีสวยอ่ะ สีสวยอ่ะ สีเหมือนเหมือน เหมือนปลาปลอมเลยแต่ปลาจริงนะเนี่ย
งั้นให้แม่เลี้ยงปลาดีกว่า
อืม
หรืออ่างปลาไว้ที่บ้าน
เออ
อยากเลี้ยงปลาแค่ใกล้ๆ
ย่า ปลาสวยอ่ะมาลายเสือเลยอ่ะ
สู้ๆไปสั่ง
มันลายเสือเลยอู้ตัวนี้เหมือนทองเลยว้าว โอ้ สีเงินก็มีนะคะ สีเงินอยู่ในนั้น สีเงินอยู่ตัวเดียวนู่น โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่นู่น กับต้นอะไรคะเนี่ยน้องเจนี่คือต้นอะไรคะ โอ้ yes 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 นี่ ธรรมชาติเปลี่ยน เปลี่ยนอารมณ์คนให้สดชื่นมีความสุขเนาะลูกเนาะ โอเค เดี๋ยวขอตัดภาพ